ยินดีต้อนรับกลับมาวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในรถสมรรถนะสูงที่ได้รับการรอคอยมากที่สุดในรอบทศวรรษ นั่นก็คือ 2025 gt-r R39 nismo นี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมหรืออัปเกรดเล็กๆ จากรุ่นก่อนแต่เป็นการพัฒนาครั้งใหญ่ของซูเปอร์คาร์ตัวท็อปของนิสสันที่ผสมผสาน DNA ตำนาน ก็อดซิลล่าเข้ากับวิศวกรรมและเทคโนโลยีล้ำสมัยอย่างลงตัว ตอนที่นิสสันเริ่มเผยโฉมทีเซอร์ของ R39 Generation ใหม่แฟนๆ ทั่วโลกต่างตั้งความหวังสูงและเมื่อมันเปิดตัวจริงก็ชัดเจนเลยว่าพวกเขาไม่ได้มาเล่นๆ พวกเขายกระดับ GTR ให้ทรงพลังและดุดันยิ่งกว่าเดิมทั้งในเชิงสัญลักษณ์และสมรรถนะจริง ตั้งแต่แรกเห็น 2025 gt-r R39 nismo ก็สร้างความรู้สึกสะกดทุกสายตาด้วยดีไซน์ภายนอกที่ดุดันและล้ำสมัย การออกแบบด้านหน้ามีการปรับใหม่ทั้งหมด ทั้งในด้านความสวยงามและแอโรไดนามิก กระจังหน้ากว้างและต่ำลงพร้อมช่องดักอากาศขนาดใหญ่ที่ใช้งานจริง ส่งลมเย็นเข้าสู่อินเตอร์คูลเลอร์โดยตรง ไฟหน้าเลดแบบเรียวบางยาวลากไปถึงซุ้มล้อ เพิ่มบุคลิกดุดันราวนักล่าทีมนิสโมใช้เวลานับไม่ถ้วนในอุโมงค์ลมและผลงานที่ออกมาก็เห็นได้ชัดทุกเส้นสายช่องลมและรูปทรงล้วนมีหน้าที่ทางวิศวกรรมฝากระโปรงมีช่องระบายอากาศคาร์บอนไฟเบอร์ช่วยระบายความร้อนจากห้องเครื่อง สเก็ตข้างใหม่เชื่อมต่อกับตัวถังอย่างกลมกลืน ลดแรงต้านและเพิ่มแรงกด มองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่เต็มไปด้วยพลัง ซุ้มล้อขยายกว้างรับกับล้ออัลลอยฟอร์จอน้ำหนักเบาขนาด 20 นิ้วหุ้มด้วยยางมิเชลินไพลอตสปอร์ตคัพ 2 ที่พัฒนาพิเศษเพื่อรุ่นนี้โดยเฉพาะ ยางชุดนี้ไม่ได้มีไว้แค่สวยแต่ให้การยึดเกาะสูงสุดทั้งบนถนนและในสนามแข่ง ด้านท้ายไฟท้ายทรงกลมสี่ดวงตำนานกลับมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นแบบเลด3มิติดูสวยโดดเด่นโดยเฉพาะตอนกลางคืน กันชนหลังติดตั้งดิฟฟิวเซอร์คาร์บอนไฟเบอร์ขนาดใหญ่ และด้านนบมีสปอยเลอร์ Nismo ปรับระดับได้ที่ไม่เพียงดูสวยแต่ยังสร้างแรงกดมหาศาลเมื่อวิ่งด้วยความเร็วสูง แม้แต่ใต้ท้องรถก็ถูกออกแบบเรียบและปิดด้วยแผ่นคาร์บอนเพื่อลดแรงต้านลมและเพิ่มเสถียรภาพ ทุกชิ้นส่วนภายนอกใช้วัสดุน้ำหนักเบา ฝากระโปรงหลังคาและฝาท้ายเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ลดน้ำหนักรวมได้หลายกิโลกรัมผลลัพธ์คือรูปลักษณ์ที่เหมือนก้อนพลังที่ถูกแกะสลักขึ้นมา พร้อมพุ่งเข้าจู่โจมทั้งถนนและสนามแข่ง เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร 2025 gt-r R39 nismo จะต้อนรับคุณด้วยบรรยากาศที่ผสมผสานความรู้สึกของรถแข่งเข้ากับความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันนิสสันรับฟังเสียงผู้ใช้และยกระดับห้องโดยสารให้พรีเมียมและเน้นคนขับมากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ความดิบแบบ GTR แผงคอนโซล ตกแต่งด้วยอัลกันตาราคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมขัดลายหน้าจอกลางอินโฟเทนเมนต์ขนาด 10.5 นิ้วความละเอียดสูงมาพร้อมซอฟต์แวร์ Nismo Connect รุ่นใหม่ที่ตอบสนองรวดเร็วและใช้งานง่ายขึ้น รองรับระบบนำทาง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงฟีเจอร์ telemetry สมรรถนะที่สามารถดูแรง G แรงดัน boost อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง เวลาต่อรอบ และคำแนะนำการขับในสนามแบบเรียลไทม์ เบาะนั่งเป็นริคาโรโครงคาร์บอนไฟเบอร์หุ้มอัลกันตาราเดินตะเข็บแดงกอดกระชับลำตัวในโค้งแรงๆแต่ยังนั่งสบายพอสำหรับการเดินทางไกล พวงมาลัยท้ายตัดหุ้มอัลกันตารา มีแถบแดงบอกตำแหน่ง 12 นาฬิกาสื่อถึงสายเลือดสนามแข่งด้านหลังเป็นจอเรือนไมล์ดิจิทัล 12 นิ้วปรับรูปแบบได้หลายโหมดรวมถึงโหมด Race ที่เน้นรอบเครื่อง ตำแหน่งเกียร์และค่าความร้อนสำคัญ คุณภาพวัสดุและสัมผัสการใช้งานถูกยกระดับ ปุ่มและสวิตช์มีความรู้สึกแข็งแรง แป้นเปลี่ยนเกียร์อลูมิเนียมฟอร์จอติดกับคอพวงมาลัยเพื่อการใช้งานที่แม่นยำ ฉนวนกันเสียงในห้องโดยสารปรับปรุงให้ขับทางไกลสบายขึ้น แต่ยังคงได้ยินเสียงคำรามของท่อไอเสียแบบชัดเจน รายละเอียดเล็กๆ อย่างไฟ ambient LED ระบบเสียง Bose ปรับจูนเฉพาะสำหรับห้องโดยสาร R39 และแท่นชาร์จไร้สายตรงคอนโซลกลาง ทำให้คุณรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่รถแข่งติดป้ายทะเบียน แต่มันคือซูเปอร์คาร์หรูสมรรถนะสูง หัวใจสำคัญของ 2025 gt-r R39 nismo คือสมรรถนะใต้ฝากระโปรงยังคงใช้เครื่องยนต์ V6 3.8 ลิตรทวินเทอร์โบประกอบด้วยมือแต่ในเวอร์ชันนี้ถูกปรับปรุงครั้งใหญ่ เทอร์โบใหม่จากโปรแกรมแข่ง GT3 ระบบ ID และอินเตอร์คูลเลอร์ใหม่ หัวฉีดอัปเกรดทำให้รีดกำลังได้ 710 แรงม้าแรงบิด 655 ปอนด์ฟุตมากกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจนและเข้าใกล้ระดับซูเปอร์คาร์ยุโรปชั้นนำ กำลังถูกส่งไปทั้ง 4 ล้อผ่านระบบขับเคลื่อน ATTESAETS รุ่นล่าสุดที่ตอบสนองเร็วขึ้นและให้ feel การขับแบบล้อหลังมากขึ้น เกียร์คลัตช์คู่ 7 สปีดปรับจูนให้เปลี่ยนเกียร์ได้ในเสี้ยววินาที ทั้งในโหมดอัตโนมัติและใช้ paddle ผลลัพธ์คือ 0-100 กิโลเมตร ชั่วโมง ในเพียง 2.6 วินาทีความเร็วสูงสุดเกิน 338 กิโลเมตร ชั่วโมง ในสนามแข่งรถคันนี้ให้ความรู้สึกเฉียบคม คล่องตัวและส่งข้อมูลกลับมาที่พวงมาลัยมากกว่าทุกรุ่นก่อนหน้านี้ ระบบพวงมาลัยจูนใหม่ให้ความรู้สึกแม่นยำ ช่วงล่าง Bilstein ปรับได้ 3 โหมด Comfort Sport และ Track และเบรกคาร์บอนเซรามิกให้พลังหยุดมหาศาลโดยไม่ fade แม้ใช้หนักต่อเนื่อง สิ่งที่ทำให้ 2025 gt-r R39 nismo พิเศษ คือความสามารถรวมสมรรถนะสุดโหดไว้ในรถที่ขับได้ทุกวัน ในโหมด Comfort ช่วงล่างนุ่มนวลเกียร์เปลี่ยนเรียบห้องโดยสารเงียบพอสำหรับการเดินทางไกล แต่เพียงหมุนปุ่มเลือกโหมดรถก็แปลงร่างเป็นอาวุธสนามแข่ง พร้อมจะกลืนทั้งโค้งและทางตรง เทคโนโลยีช่วยขับขี่ก็ถูกติดตั้งมาให้ครบ ทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบช่วยประคองเลน เตือนจุดบอด และกล้องรอบคัน 360 องศา แม้คนรักความดิบอาจปิดระบบเหล่านี้เมื่ออยากได้ประสบการณ์เพียวๆ แต่สำหรับชีวิตประจำวันมันช่วยให้การใช้รถง่ายและปลอดภัยขึ้น เสียงเครื่องยนต์และท่อไอเสียก็เป็นอีกไฮไลท์ ระบบไอเสียไทเทเนียม ปรับจูนให้ได้โทนเสียงทุ้มและดุดันเมื่อเร่ง พร้อมเสียงปังและแตกปลายท่อเวลายกคันเร่งที่ทำให้คนรักเครื่องยนต์ยิ้มออก แต่ในความเร็วคงที่บนทางไกลก็เงียบพอ ไม่หนวกหู เรื่องราคาก็ต้องพูดกันตรงๆระดับนี้ไม่ถูกแน่นอน 2025 gt-r R39 nismo เริ่มต้นราว 235,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 8 ล้านบาทกว่าๆซึ่งเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด แต่เมื่อเทียบกับคู่แข่งยุโรประดับเดียวกัน เช่น Porsche 911 Turbo S หรือ McLaren Artura มันยังถือว่าคุ้มค่าเพราะสิ่งที่คุณได้คือเครื่องยนต์ประกอบด้วยมือ ระบบขับสี่ขั้นสูงแอโรไดนามิกจากสนามแข่งและสมรรถนะที่ทำให้คู่แข่งต้องเกรงใจ